สวัสดีครับ ช่างต้อม เพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเรือนลิ้นเร่งนะครับ เรือนลิ้นเร่งนะครับ ก็ส่งมาคว้านได้นะครับ ก็ถ้าเอามาคว้านแล้วรอนานนะครับ บางรุ่นรอนานนะครับ เราก็มีแลกนะครับ มีสับเลยนะครับ ส่วนมากที่ร้านจะใช้นะครับ25แล้วก็27 28นะครับ เล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ถ้าเล็กกว่านี้ก็ใช้เรือนเดิมนะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะแนะนำเป็นเรือน CBR ไปนะครับ เพราะว่า เนื่องด้วยมันจำกัดนะครับ จะทำแบบ โอเพนเดี๋ยวขี่เล่นคันเร่งค้างอีกนะครับ ก็ประมาณ 28กำลังดีนะครับ อันนี้ก็ปรึกษาปัญหาเครื่องยนต์ฟรีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหากันอยู่นะครับ หรือว่าแก้กันไม่จบ นะครับ แก้ไม่ตก นะครับ ก็ ส่วนใหญ่รถหัวฉีดนะครับ จะทำยากกว่าคาบูนะครับ ก็ปรึกษาได้นะครับ ทักเข้าเพจโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีเลยนะครับ ก็สวัสดี FC สปป.ลาวด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ติดตามกันเยอะแล้วนะครับ แล้วก็อินโดนีเซียนะครับ มาเลเซียนะครับ ก็ สวัสดีด้วยนะครับ อันนี้ก็ดูไปนะครับ เพราะว่าส่วนมากจะรถบ้านเขาก็จะมีนะครับ อันนี้มาดูเรือนลิ้นเร่งนะครับ เรือนลิ้นเร่ง เป็นแบบ ซุปเปอร์คัพนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นคันเร่ง2สายนะครับ สายดึงไป1เส้นนะครับ แล้วก็ สายกลับ1เส้นนะครับ มันจะช่วยกันดึง ถ้าเราบิดคันเร่งปุ๊บ ดึงนะครับ ใบเปิดนะครับ อีกเส้นหนึ่งพอเราผ่อนมันก็จะดึงกลับนะครับ อันนี้ก็ทำมากันค้างนี่แหละครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาสายน้ำมันออกก่อนนะครับ เพราะว่าสายน้ำมันเนี่ยลูกค้าต้องใช้สายใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นรถ modify แล้วนะครับ สายเล็กจะไม่ค่อยพอนะครับสำหรับดันโลนะครับ น้ำมันจะกินไม่พอ อันนี้ก็ ต่อไปนะครับ เราจะมาสาธิตวิธีการถอดดู จะเอาเจ้าเรือนเนี่ยมาคว้านทำยังไงนะครับ ลูกค้าถามกันเยอะแล้วครับ พี่ครับผมถอดไม่เป็นครับ ต้องใช้ประแจเบอร์อะไรบ้างครับ ถอดยังไงครับ บางคนนะครับ ดึงปลั๊กหักไปเลยก็มีถ่ายรูปมาดูนะครับ ก็น่ารักมากครับ ตูดหักเลยครับ ตรงนี้ครับ ก็อีก100 กว่าบาทนะครับ บางคนก็งัดปลั๊กแตกก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาถอดให้ดูกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการถอดนะครับ1นะครับ screwdriver นะครับ หรือไขควงนะครับ screwdriver นะครับ2นะครับ ลูกบล็อกนะครับ ลูกบล็อก ถ้าไม่มีลูกบล็อกนะครับ ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับหรือเป็นประแจเบอร์8ก็ได้นะครับ เบอร์8 1ตัว นะครับ เบอร์10 2ตัวนะครับ จับบนล่าง ต่อไปตรงนี้นะครับ เป็นประแจที่ผมเรียกว่าเป็นประแจดาวนะครับ ประแจดาว ตรงเนี้ยหลายคนแบบไม่ค่อยมีนะครับ แต่ถ้าหลายคนมีก็ถอดแต่เรือนมาก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีประแจถอดก็มาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่คิดเงินเพิ่ม นะครับ มาอย่างนี้เลยนะครับ ขากลับเดี๋ยวประกอบให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่จะเอาเรือนมาคว้านนะครับ เอามาแลกนะครับ เดี๋ยวเราดูวิธีการถอดกันนะครับ ก็เดี๋ยวย่อลงมาหน่อยนะครับ เราจะอธิบายนานหน่อยนะครับก็เหมือนกับว่าถ้ามีเวลานะครับ5ชั่วโมงในการตัดไม้นะครับผมก็จะรับขวานให้คมก่อน4ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะตัดไม้ชั่วโมงเดียวนะครับอันนี้เหมือนกันอธิบายเข้าใจก่อนนะครับแล้วก็ เวลาทำนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ก็เราจะใช้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับประแจนะครับประแจ L แบบเป็นแฉกนะครับเป็นดาวนะครับถอดตรงนี้ก่อนนะครับ ถอดน็อตล็อกแมปก่อนนะครับนี่ครับ ยังไม่ได้เอาตัวเรือนออกจากคอรีดนะครับเพราะว่ามันจะได้จับได้ง่ายนะครับนี่ ท้ายดีนะครับจับในรถนะครับกำลังจะดีมากนะครับถอดออกแล้วนะครับ ต่อไปก็ตัวจูนอากาศออกนะครับเราจะเอาเรือนไปคว้านกันนะครับ นี่ครับขันออกให้หมดเลยนะครับ พอหมดแล้วนะครับดึงออกนะครับมันก็จะหลุดแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็นี่ครับค่อยๆนะครับ งัดแมปออกมานะครับงัดเบาๆนะครับก็หลุดแล้วนะครับเขาจะมีลูกยางโอลิงอยู่กันน้ำเข้านะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวน้ำเข้านะครับมีลูกยางอยู่ นะครับต่อไปนะครับ ก็ จะเป็นตูดหัวฉีดนะครับสำหรับคนที่จะเปลี่ยนหัวฉีดนะครับถ้ารถ modify ต้องเปลี่ยนนะครับถ้ารถไม่ได้ modify จะคว้านเรือนอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องถอดหัวฉีดก็ได้ อันนี้เราก็จะทำการนะครับ เอาประแจใส่ตัวล่างนะครับดูนะครับ ถ้าเราไม่มีบล็อกลมนะครับทำอย่างนี้นะครับ ใส่ไว้นะครับพอเวลาเราหมุนไปนะครับ มันจะขัดของมันเองพอดีเลยเห็นไหมครับ มันจะขัดกับตัวคอของมันนะครับแล้วเราก็ขัน นะครับขันออกนะครับแต่ทางนี้ขันเข้านะครับต้องเปลี่ยนทาง ขันออกทางนี้นะครับมันจะมาขัดกับตัวด้านเรือนนะครับนี่ครับถึงยังไม่ให้ถอดเรือนออกนะครับทีนี้ก็ใช้แรงให้เต็มที่ครับ แก๊กออกแล้วครับนี่ครับไม่ต้องใช้บล็อกนะครับ แต่ว่าผมมีบล็อกนะครับก็ใช้บล็อกก่อนนะครับ ปึ๊บเพื่อความรวดเร็วเห็นไหมครับนี่ครับ ก็ตัวนี้นะครับถอดออกมานะครับจะเป็นหัวฉีดกับปลั๊กนะครับ ก็เวลาไล่หัวฉีดก็ดึงออกได้เลยนะครับตรงนี้จะมีโอลิง นะครับมีโอลิงเวลาใส่ก็ใส่ให้ดีนะครับใส่นะครับ ค่อยๆนะครับหมุนเข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าแล้วนะครับแบบนี้ สำหรับ ต่อไปนะครับเรือนลิ้นเร่งนะครับ ตัวจูนตรงนี้ก็ไม่ต้องถอดมานะครับสำหรับลูกค้าที่จะส่งมาคว้านกับทางร้าน เดี๋ยวทางร้านนะครับไม่ต้องถอดเลยนะครับสามารถคว้านได้แล้วองศาเดิมด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็ตัว T เบอร์8นะครับนี่ ใส่นะครับขันใส่แล้วก็ ขันนะครับแต่เรามีบล็อกลมนะครับใช้บล็อกลมก่อน เร็วดีครับ <laughs> พอถอดออกมาแล้วนะครับก็จะเจอแบบนี้ นะครับตรงนี้ก็เราจะไม่ใช้แล้วนะครับลูกยางโอลิงตรงนี้นะครับ สาเหตุที่เราไม่ใช้นะครับเพราะว่า ใบเดิมนะครับขนาดนิดเดียวนะครับพอเราคว้านขยายออกมานะครับตัวนี้มันจะไปขวางทางนะครับอีกอย่างหนึ่งใส่ไปก็ใส่ไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าใบลิ้นเร่งเนี่ยจะขยายใหญ่ออกมาเลยนะครับเราจะใช้นะครับ มหาอุดนะครับชื่อนะครับเป็นกาวมหาอุดนะครับ AB บวกกันผสมน้ำนิดหน่อยหมาดๆโปะเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะกลึงนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการ กลึงก่อนนะครับเราจะไปกลึงแบบนี้เลยนะครับ ก็อีกสักประมาณ1ชั่วโมงนะครับพอกไว้เสร็จแล้ว พอกเสร็จปุ๊บ นี่พอกตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็คว้านเสร็จ ปุ๊บเดี๋ยวเรามาครับอีก1ชั่วโมงครับเดี๋ยวผมขอสต็อปไว้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็2 ทุ่ม 2 ทุ่มนี่3 ทุ่ม 15ประมาณชั่วโมง15นาทีนะครับชั่วโมง15นาที ก็ คว้านมานะครับเรือนลิ้นเร่งนะครับนี่ครับคว้านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ พอกไว้นะครับตรงนี้ประมาณ ถ้าเราผสมดีนะครับประมาณ40นาทีครึ่งชั่วโมง40นาทีนะครับ จะหมาดๆเริ่มแข็งนะครับตรงนี้ก็ เริ่มแข็งนะครับแต่ยังไม่แข็งดีนะครับ อันนี้ก็แข็งแบบพอปาดได้นะครับนี่ครับยังไม่แข็งดีนะครับ ก็พอจะกลึงได้ปาดได้นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นใบ28นะครับที่ลูกค้าส่งมาทำนะครับ ก็ เวลาประกอบนะครับก็อย่าลืมนะครับทากาวเพราะว่าไอโอลิงตัวเนี้ยเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับของเดิมนะครับมันยังใส่ได้นะครับนี่ครับรอยยังอยู่นะครับ รอยยังอยู่ใส่ได้ ปุ๊บ พอคว้านแล้วดูดิครับใบใหญ่กว่าโอลิงครับ โอลิงนี่ทิ้งไปเลยนะครับไม่ใช้แล้วนะครับเก็บไว้ใส่คันอื่นได้นะครับถ้ารั่วนะครับโอกาสรั่วกันน้อยครับนี่ครับ เรือนนะครับเราไม่ต้องถอดออกนะครับนี่ครับยังอยู่ครบเห็นไหม mark อยู่ที่เดิมเลยนะครับ mark อยู่ที่เดิมเลยเราคว้านแบบไม่ต้องถอดตัวนี้ออกเพราะว่าเมื่อก่อนเคยถอดออกแล้วมันหายบ่อยเลยไม่ถอดนะครับ อันนี้ก็ เป็น เรือนซุปครับคันเร่ง2สายนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับส่องแสงนะครับ ไม่มีรั่วนะครับคว้านด้วย ระบบดีนะครับแบบดีนะครับนี่ครับ เราจะเปิดดูแสงกันนะครับนี่ครับ แง้มเห็นแสงไหมครับ ก็ค่อนข้างจะสนิทเลยครับเดี๋ยวส่องไปทางไฟดีกว่า นี่ นะครับ แสงไม่รั่วนะครับ อย่างนี้สโลอยู่นะครับ แล้วก็ตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งลิ้นเร่งนะครับ ปิดตำแหน่งเดิมองศาเดิมนะครับนี่ครับแย้มหน่อยหนึ่งจะเห็นแสงเข้าเห็นไหมครับ นี่แหละครับ เวลาตั้งนะครับ ต้องแย้มนิดนึงนะครับ เพื่อให้อากาศไหลเวียนเข้าไม่งั้นจะสโลไม่อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคว้านแล้วเป็นรูโบอย่างนี้ เยอะเกินนะครับ เครื่องเร่งค้างแน่นอนนะครับ TP คันเร่งเปิดเองเลยนะครับ ทั้งที่ยังไม่ได้บิดคันเร่งนะครับ อันนี้ก็นะครับ โล่งเลยนะครับ เวลา เปิดนะครับมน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 นนนนนนนี่ครับ เวลาเร่งรอบใกล้จะสุดประมาณเนี้ยจะเริ่มตัดช้าๆก่อนกล่องเดิมนะครับตื่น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 พอเร่งสุดปั๊ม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 รอบมาเต็มที่อากาศเข้าเต็มที่น้ำมันเข้าเต็มที่นะครับ แต่ถ้าเราคว้านเรือนไม่ดี บิดสุด นะครับ บิดสุดแล้ว น้ำมันจ่ายเต็มที่แล้ว แต่ใบยังปิดง้ำๆอยู่นะครับ ยังไม่ตรงแบบนี้นะครับ ถ้าเราคว้านแบบไม่ดีนะครับรถก็รอบมาไม่เต็มนะครับ มันก็จะไปกักอากาศไว้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการคว้านเรือนนะครับ สำคัญมากนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ เวลาปิดนะครับ เสียงต้องดังงี้นะครับ อันนี้ยันนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าคันเร่งไม่ยันนะครับ ใบยันไอ้ตรงเรือนก่อนนะครับ เรือนจะสึกไวนะครับ ก็เป็นเรือน ของลูกค้านะครับ ที่ส่งมาคว้านนะครับ ตัวนี้ ต่อไปนะครับ มาดูกัน วิธีประกอบนะครับ มีรื้อก็ต้องมีประกอบ มีถอดก็ต้องมีใส่นะครับ เห็นช่วงนี้ไหมครับ ช่วงนี้เป็น Core ID นะครับ Core ID นะครับ ของเดิมนะครับโอลิงเอาไว้นะครับ อันนี้เราจะไม่เปิดมันเลยนะครับ เป็นสูตรทางร้านนะครับ <laughs> แต่ว่าตรงนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะมาเท่ากับใบเดิม ที่เราคว้านทิ้งไปนะครับ เวลาใส่ก็นี่นะครับ ใส่ตามเดิมนะครับ ใส่ตามเดิม นะครับ ล็อกน็อตนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าเราใส่ไปนะครับ โดยที่เราไม่มีการแต่งอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ใบลิ้นเร่งมันจะเปิดไม่ได้ นะครับ ใบลิ้นเร่งมันจะเปิดไม่ได้เลย เรามาดูกันนะครับ เปิดปึ๊กติด เห็นไหมครับ ติด ติดครับ ติด ติดครับ นี่ครับ สาเหตุที่ติดเพราะว่ารูมันแคบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนเจียกันนะครับ ว่าทำยังไงถึงใส่ได้เปิดผ่านได้นะครับ โดยที่ไม่ติด เราจะใช้แอนแอนนะครับ หรือบอสลม นี่นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ มันไวครับ ใช้รอบมือนะครับเนี่ย ก็เปิดนะครับ เปิดช่วงนี้นะครับ เปิดตามได้เลยนะครับ นี่เอาช่วงบนอย่างเดียวเลย นะครับ ออกไป 2-3 มิลนะครับ อย่าเยอะเกินเดี๋ยวรั่วนะครับ นี่ 2-3 มิล นี่ครับ กอไปนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ อากาศก็จะถ่ายเทเข้า คอไอดีได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับ ก็เปิดเสร็จนะครับ ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ถ้าลูกค้าส่งมาทำ เราจะทำให้ด้วยนะครับ ประกอบให้พร้อมไปถึงคันน็อต ข้อรีด2ตัวนะครับ ประกอบขับได้เลยนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็จะใช้เป็นกาว นะครับ นี่นะครับ เป็นกาวทาเข้าไป เรือนลิ้นเร่งเนี่ยสำคัญมาก หลายคนมองข้ามนะครับ หลายคนมองข้าม ไล่รถกันไม่จบทั้งวันทั้งคืนนะครับ เร่งแล้วโบครับรถโบบอบอบอ เหมือนวัวร้อง นะครับเร่งแล้ว ดับเร่งแล้วรอบไม่ตามมือนะครับ ก็ตัวนี้แหละครับ มันมีความสัมพันธ์นะครับกับกล่องด้วยนะครับหลายคนถามเรือนลิ้นเร่งมันไปเกี่ยวอะไรกับกล่องนะครับ ก็มันไปจ่ายกล่องให้สั่งจ่ายน้ำมันนะครับตัวนี้เรือนลิ้นเร่งเป็นตัวจ่ายอากาศนะครับ ส่วนหัวฉีดจะติดอยู่ที่คอรีดทุกอย่างมีปลั๊กเซนเซอร์นะครับ ตรงนี้ก็มี MAP sensor นะครับ เวลาเราเร่งนะครับ เวลาเราเร่งนะครับ ตัวนี้จะไปจ่ายน้ำมันที่กล่องนะครับ สั่งกล่องจ่ายน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราคว้าไม่ดีนะครับ มันก็มีผลนะครับต่อการใช้งานของรถ นะครับทีนี้นะครับ เรามาประกอบกันนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ เวลาประกอบก็อย่างนี้นะครับ วางไปนะครับ ทากาวเสร็จแล้ววางไปเลย ใส่ไปนะครับ ขยับให้น้อยที่สุดนะครับ ถ้าขยับเยอะสุดกาวที่เราทามันก็จะ ไปที่อื่นนะครับ มันก็จะรั่วได้นะครับ ทีนี้ก็ นะครับประแจตามเข้าไป ตัวนี้เกลียว6มิลนะครับ เบอร์8หัวเบอร์8กลัวไม่แน่นก็ ย้ำอีกสักหน่อยนะครับ กลัวไม่แน่นย้ำอีกนิดนึง ตึกตึก สังเกต กาวนะครับ จะปิ้นออกมาเป็นเส้นเลย นี่จะปิ้นออกมาเป็นเส้นเลย อันเนี้ยอยู่แล้วนะครับ อยู่แล้ว ทีนี้ลองเร่งดู ปุ๊บอ้าวเร่งได้แล้วเห็นไหมครับ เจียนิดเดียวเองนะครับ หลายคนนะครับคว้านไปใส่เองบอกว่าใบเบี้ยวครับ เปิดคันเร่งไม่ได้นะครับ ติดติดขัดขัดนะครับ มันติดคอรีดตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็ต่อไปก็ ประกอบกับครับ MAP sensor นะครับ ตัวนี้นะครับ หลุดออกมานะครับ ก็อย่าให้เปียกน้ำอย่าให้สนิมขึ้นอย่าให้ชื้นนะครับ ใส่กลับเข้าไป ถ้าเปียกน้ำถ้าสนิมขึ้นถ้าชื้นนะครับ ก็เปลี่ยน MAP sensor ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะทำให้รวนนะครับ รถรวนได้นะครับ บางที เร่งแล้วนะครับ ตัวเลข TP ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ คันเร่งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวใส่ก่อนนะครับ หลุดง่ายนะครับเวลาใส่ยาก <laughs> ต้องใช้ครีมค่อยๆนะครับ ใส่เข้าไปนะครับเอาให้ถูกทางด้วยนะครับ อันนี้ครับ ใส่ไม่เข้านะครับ นี่กลับทางดูครับ มันต้องมีทางหนึ่งครับที่เป็นทางของเขาครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็ ไม่ใช่ทางของเรานะครับใส่ไม่เข้า <laughs> อันนี้มองไม่เห็นด้วยนะครับมันมืดแล้วนะครับ ก็ มาให้ความรู้เรื่องเรือนลิ้นเร่งก่อนนะครับ หลายคนบอกว่าคว้าเรือนลิ้นเร่งนะครับ จากรถเดิมๆขี่ปกตินะครับคว้านมาทำไมรถเร่งค้างทำไมรถลงช้าทำไมรถวอดนะครับ ทำไมรอรอบนานจังนะครับ ก็เรื่องของการรอรอบนะครับมันก็อยู่ที่ ใบเล็กใบใหญ่อะครับมันจะเต็มช้าเต็มไวนะครับก็คืออากาศเข้าเต็มช้ากับเต็มไวแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมากมายครับอันนี้ก็ถ้าเรามีสัก 2-3 ตัวนะครับ เราก็เอาไว้ลองได้นะครับ ลองเลยจะได้รู้ว่าขนาดไหน ลูกที่เราทำสเปคนี้เรือนขนาดไหนใบขนาดกี่มิลนะครับใช้ดีสุดนะครับเราก็เก็บไว้เป็นข้อมูล ความรู้นะครับอันนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ขออภัยครับใส่ผิดทาง ใส่เข้าไปนะครับนี่ครับ แล้วก็นะครับ ขยับให้ดีนะครับขยับให้ดี นะครับนี่ขยับให้มันกลางนะครับให้มันกลางให้น็อตมันเอามือขันได้แบบ พอดีพอดีอะครับเนี่ยครับ ถ้าบางทีไปงัดขึ้นเกินหรืองัดลงเกินนะครับเนี่ยมันเลื่อนได้หน่อยหนึ่งมันมีบูทไว้เห็นไหมครับมันเลื่อนได้นิดนึง ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปไม่พอดีหรือไม่กลางนะครับ มันก็จะไปงัดกับ ตัวแกนนะครับตัวแกนใบ ใบของ TP คันเร่งนะครับที่มันจับสัญญาณตรงนี้มันก็จะฝืดนะครับจะหนืดๆนะครับเราขันเข้าไปครับ สุดแล้วครับ ไปได้อีกหน่อยหนึ่ง สุดแล้วเขาจะติดเขาพอดีนะครับยันพอดีเลย ต่อไปนะครับ ก็ใส่ตัวจูนอากาศตัวนี้ นะครับของผมคว้านใช้ได้นะครับ นี่ คว้านใช้ได้นะครับ ก็ตรงนี้ขาดเลยเห็นไหมครับ มันต้องขาดนะครับอันนี้ก็ มันเป็นใบใหญ่นะครับ28 มิลนะครับ ไม่สามารถหลบได้นะครับต้องขาด <laughs> อันนี้ก็นะครับปิดให้สุดเวลาสตาร์ทเร่งออกมาอากาศมันจะเข้าเสียงดังฟิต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 นะอันนี้เอาไว้ตั้ง slow เดินเบา นะครับ ต่อไปก็หัวฉีดนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วนะ แต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวลูกค้าไปเปลี่ยนเองนะครับ ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ยัดอย่างนี้จะเข้ายากหน่อยนะครับ วิธีใส่ง่ายก็คือเอาโอลิงออกมานะครับ นี่ครับมีโอลิงอยู่ กันอากาศเข้านะครับ หลายคนโอลิงตรงนี้ใส่ปิ้นใส่รั่วนะครับสตาร์ทปุ๊บเร่งเลยคิดว่าเรือนนะครับ ไปเปลี่ยนเรือนกันใหญ่เลยที่ไหนได้ เป็นเส้นผมมังภูเขา นะครับ ผมก็เคยเป็นนะครับทำรถกลางคืนรีบๆเร่งๆใส่โอลิงเข้าครึ่งหนึ่งอีกครึ่งไม่เข้าสตาร์ทปุ๊บอากาศดูดนี่โดยตรงเลยครับ เครื่องเร่งครับทำยังไงก็ไม่ลงนะครับ อันนี้ต่อไปก็เดี๋ยวผมจะ คาไว้ นะครับ เผื่อลูกค้าไปเปลี่ยน เองนะครับ ไปเปลี่ยนหัวฉีดเองนะครับ ชุดนี้ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ เรือนลิ้นเร่งนะครับ ส่งมาคว้านได้ ส่งมาแลกได้ หรือซื้อขาดเลยก็ได้ นะครับ แต่อันนี้ลูกค้าหาสับยากนะครับ หาซื้อยากนะครับ เป็นเรือนสองสายนะครับ ต้องส่งมาคว้านนะครับ นี่ ก็ลื่นนะครับ ไม่ต้องกลัวค้างเลยนะครับ อันนี้ก็ ฝาก ส่งนะครับพรุ่งนี้ไปกับขนส่งนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ ขนส่งธรรมดาก็ ปิดหลายขนส่งนะครับ ก็ฝาก FC นะครับ ช่วยกดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ ฝากสปป.ลาวนะครับ อินโดมาเลนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไม่รู้ฟังภาษาไทยออกหรือเปล่าครับ แต่น่าจะออกนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดถูกใจครับ เป็นกระดิ่งกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ